If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋สล็อต อีกเช่นเคยนะอยู่กับ สิบสอง iwinr นะครับผมรอบนี้ รอบดึกกันอีกเช่นเคยนะโอ้โหดึกนี้แบบโคตรจะง่วงกันเลยนะครับเล่นไปแบบปั่นไปไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ก็มาอยู่กับรอบนี้เลยนะครับผม เจ็ดโมงถึงเก้าโมง คือแบบอืมอืมอืมนะ ดึกจนจะเช้าเช้าจนจะดึก อ่ะก็คลิปนี้ไม่หนักหนุนเล่นตามนะผมดูความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชม หมดคำจะพูดแล้วนะเล่นจากค่ำนะครับผมยันเช้ากันเลยวันนี้การเด็ดชานะครับผมรอบนี้นะมาดูกันว่ามันจะแตกกันหรือเปล่านะพี่ช้างเรานะอาบังกับน้องเดะสลับสับขาลอกกันหรือไม่นะครับผม พกมาสองร้อยมาเบ็ดสามกันเลยละกันเพื่อน เช็คลงเช็คไลน์กันเหมือนเดิมนะครับมาดูการเพื่อนเอ่ยว่ามันจะล่างไงลูกเจเพื่อนลูกเจมา ยอมยอมยำแหลม แตกบุบะไหมลูก หยุ่มยิ้มมากเลยเพื่อนเอ่ยเวลามันแตกนะครับเกมนี้ เออ เล่นมารอบที่สี่นะเนี่ย <laughs> กูมาแบบไม่แบบนั้นแหละเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่สร้างภาพนะท่านผู้ชมนะ เออไม่ใช่รอบเดียวแตกเวอร์วังเกินเพื่อนนี่กูเล่นมารอบที่สี่นะครับอุ้ยไหลอยู่ เหมือนไหลว่ารอบนี้ สองรอบมันก็อ่าถามว่าไหลไม่ไหลนะครับแต่ว่าแตกพันสองพัน แต่ก็แบบอยากแบบอยากไต่มือนะท่านผู้ชมนะ ก็มาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าคลิปนี้ ตั้งเป้าไว้ก่อน เราจะยอดกันไปเรื่อยๆนะครับผมเทคนิคนี้นะครับวิชาลับยอดเบ็ด โพ โพเพื่อนโพโพโอเคครับผมแตกวายแตกวายแล้วยังไงต่อโอ้โหน้องเดะมาบวกบังนะครับสลับสับเปลี่ยนกันจังหวะนี้เลขสิบบวกเจโอ้โหอะไรวะเพื่อนเอ่ยเรียงไปสี่สิบห้าองศาไปเลยแหละเพื่อน เสียงมันกระหึ่มเหลือเกิน แต่โคตรมันโกรธกันสามร้อยเป๊ะเลยเมื่อกี้เห็นยัง กูแล้วตกใจ มันขึ้นลงๆครับผมบวกมาประมาณร้อยหนึ่งแล้วตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆลงกันไปอีก ไปสามสิบทีเพอไปเพื่อนยอดยอดนำเข้าท่วมลดเหลือสิบบาท <laughs> ไม่ไหวนะสามสิบบาทสามร้อยเองแป๊บเดียวเม็ดไม่ใช่อะไร ก็ใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับผมวิธีนี้ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดอุ๊ยดอกไม้จัดสวนจัดสวนแล้วยังไงเพื่อนโอ้โหลูกเคมาแน่นอนจังหวะนี้ อาบังเพื่อนอาบังมาติดระเบิดกลายเป็นกรอบทองกรอบทองติดเครื่องเทศบวกโอ้โหตัวอักษรแสงมันจ้าซะเหลือเกินเพื่อนเมื่อกี้ เอาเรื่องจัดท่านผู้ชมมันมาแล้วว่ะ มาขึ้นห้าร้อยแล้วเพื่อน ขอหนักหน่วง หนักแน่นหนักหน่วง โชะ โชะอีกสักทีหนึ่ง นี่น้องเดะโผล่หน้ามายิ้มหนึ่งที เฮ้ยมา bet สามสิบทีเผลอทีเผลอไปหนึ่งทียอดน้ำข้าวต้มเทคนิควิชาลับนี้โอ้ย อุ้ย ฮัลโหลบังฮัลโหลบังขอเดะขอเดะไม่เอาบังก่อนอุ้ยเดะมาเออห้าพันเจ็ด ผัดนั้นสิลูกต้องผัดนั้นดิครับผมห้าพันเจ็ดแล้วท่านผู้ชมโอ้โหไหลต่อเนื่อง เออมาสักทีว่ะโอ้โหดอกนี้รอบที่สี่กู เอาเรื่องจัดมา เอาดิสี่พันขาดสี่พันท่านผู้ชม จะถึงเป้าแล้วครับผมยอดติดเฉยนะผม bet สามสิบเมื่อกี้นะ เทคนิคนี้นะครับมันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะผมคล้ายๆจะวัดดวงกันเลยแต่ว่าเราดูจากความแข็งความอ่อนความนิ่มของหน้ากระดานเรา แล้วก็ยัด bet อัดหน้ามันไปเลยท่านผู้ชม ไป เออซึ่งฟรีแรกนี้ฟรีแรกนี้ว่ายังไง bet สามสิบซะด้วย เสียวซ่านเลยไปเลยเพื่อน ฮึบฮึบโอเคเคมาเคมาเพื่อนเคมาแล้วแล้วโอเคเลขสิบโอเอลูกคิวลูกคิวโอ้คิวไม่โพ่มาเพื่อนรอบที่สาม อีกอย่างไปดิ มา อีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นเลขสิบมาครับผมท่านผู้ชมเลขสิบอีกหนึ่งทีหลายสิบซะเหลือเกินสิบสองเท่าไหมเนี่ยอย่างนี้ คูณสามครับ อุ้ย scatter scatter มาว่ะเพื่อนข้างบนสี่หน่วย <coughs> โคตรตาลาฟรีฟรีในฟรีในฟรีไปอีก เอาเรื่องจัด อุ้ยไหลวะรอบนี้ไหลวะเพื่อนรอบนี้ไหลวะเอ้ย อันนี้เพื่อน โชว์ โอ้ยเยี่ยมโชว์อีกหนึ่งทีเพื่อนไอ้อย่างนั้นแหละลูกเจลูกเจมาแล้วยังไงต่อคิวยาวมาเรียงรายไม่รายล้อม เจ็บคอไปหมดแล้วจังหวะนี้ เล่นไปเยอะเหลือเกินนะครับผมวันนี้นะ หลายสิบเกมมากเจ็บคอเป็นกำลังใจเฮียในการกดทราบกดไลค์กันด้วยเด้อ โจะโจะลูกคือดอกไม้จัดสวนจัดสวนคูณสองคูณสองไปเท่าไหร่คูณสิบสองไปหนึ่งทีเก้าร้อยห้าสิบสี่ โจะโจะไปลูกโจะโจะค่อยๆโจะไปเออสวยงามพระรามเก้าพระรามแปดบอกเพื่อนเอ่ย มาแล้วครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฮึบเอ้ย หมื่นหนึ่งสองพันขาดสองพันขาดสองพันเพื่อนขาดสองพันโอเคครับผมติดคูณสามไปคูณเก้า รวมกันเป็นคูณเก้า ลูกเจลูกเจลูกเจติดโคมระยะคนระยะแล้วไงต่อหมดตูด อุ้ยไหลจัดว่ะเพื่อนรอบนี้ขอ สิบเค ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนิดเดียวเองนะนั่นน่ะ ขาดอีกเท่าไหร่สามร้อย สามร้อยเท่านั้นบางบางเอ๋ยแจกหน่อยเหอะบางเอ๋ย เบรียเข้าไป เฮ้ยง่วงแล้วก็เกินกูจังหวะนี้นะครับหมดแรงสีพูดกันแล้วเหลือนิดเดียวเองก็ไม่ให้กันหนอคนดี มาแล้วเราหมุนข้างนอกวัดใจกันอีกหนึ่งทีไม่รู้จะแตกหรือไม่ ห้าสิบบาทเลยแล้วกัน โชะเดะมาโชะโชะแล้วแล้วแล้วเออ นิดเดียวบางขอห้าร้อยเพื่อนนะ บางพอจะมีสักห้าร้อยไหม ห้าร้อยหรือเปล่าห้าร้อยนั่นไงอย่างนั้นแหละลูก เฮ้ยยะลังกะกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมเอ่ย มันไม่มาว่ะจริงๆนะครับ อยู่แค่เอื้อมเองนะแต่ว่าเอื้อมยังไงก็เอื้อมไปไม่ถึงนะครับมึงไม่แตกให้กูเลยวะ เออมามาลูกมา โอ้ บางเอ๋ย อะไรบ่นี่ ยังไงครับหกหมุนห้าหมุนนับถอยหลังแล้วจังหวะนี้โอเคดอกไม้จัดทรงจัดส่วนนะครับผม ชึบ ซวบเข้าไปหนึ่งที โชะหนึ่งดอก กูว่าเม็ด กูว่าเม็ดแหละกูว่าเม็ดแหละ โอเคเล่นกับกูอย่างนี้เลยใช่ไหมบังได้เอาดีมาสู้ตายแหละครับผม สรุปจากเหลือเหลือแค่ห้าร้อยขึ้นหมื่นกลายเป็นตอนนี้พันกว่าแล้วขาดอีกพันกว่า แม่งเอ่ยเล่นกับกูอย่างนี้เลยหรือโดดคืนหรือเปล่าหรือยังไงเจนไข่ตาใบกันไกลเฮ้ย เดะบังบังเดะเดะบังแล้วยังไงต่อเออดองเดะมาพันเก้าสิบจ้าผมแล้วยังไงต่อโอ้โหเดะบวกบังผสมพันธุ์กันจังหวะนี้โอ้โหหมายก็ถึงสักทีกู ลมหายใจแทบจะแบบเม็ดแรงกันเลยนะครับผมดอกนี้หมื่น สองร้อยยี่สิบห้าโอ้ถึงสักที โอเคท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลา ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย